สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ค่ะก็จะมาอัปเดตไอเทม LIMITED UGC ฟรีนะคะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นทรงผมสีดำค่ะทุกคน จะเป็นแบบว่าเป็นผมที่มีปลายผมออกมานะคะ ที่ด้านหน้าค่ะ แล้วก็มีมัดจุกนะคะสองข้างค่ะซ้ายขวานะคะ เจ้าตัวผมอันนี้นะคะเขามีชื่อว่า Black Long Ponytail Hair ค่ะ ก็จะเป็นผมแบบนี้เลยนะคะ เมื่อใส่ออกมาค่ะ อันนี้ก็จะแบบว่ามีปลายผมที่เป็นลอนเล็กน้อยนะคะทุกคน น่ารักดีค่ะสำหรับข้อมูลการแจกผมฟรีนะคะทุกคน ผมนี้เนี่ยเขาจะแจกนะคะทั้งหมด 5,000 ชิ้นค่ะ ในวันที่ 19 เมษายนนะคะ เวลาตอนตี 5ค่ะสำหรับใครนะคะที่สงสัยค่ะว่าวิธีการรับเนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยทุกคนนะคะสามารถดูได้จากคลิปนี้ได้เป็นตัวอย่างเลยนะคะทุกคน ก็จะมีบอกนะคะว่าวิธีการรับเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ สามารถอิงตามนี้ได้เลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย